มีคำถามจากทางบ้านค่ะ
ค่ะ
ถามว่าผมโดนใบแดงต้องเป็นทหารเกณฑ์รู้สึกกังวลเป็นทุกข์มากครับ ขอธรรมะหน่อยครับ
อ๋อ ตอนนี้มันช่วงเทศกาลทหารเกณฑ์ คือแม่ ART อะเข้าใจความทุกข์นี้อยู่นะ แต่ว่า แม่ ART พูดแบบสวยๆ ด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้หญิงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะโดนทหารเนาะ แต่ว่าเห็นลูกชายไปแค่เรียนรอดอก็สะบักสะบอม เข้าใจว่าคงเหนื่อยยากอยู่ แต่แม่ ART ในฐานะเป็นคนธรรมะ อยากจะให้มองในทางกลับกันนะคะ มองเป็นดี คิดบวกค่าคิดลบ เราอาจจะมองเหมือนกับแบบว่า ทำไมเราไม่มองในมุมกลับกันว่ามันโชคดีจังเลยนะ ที่เราจะได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะคะ แล้วก็ มองอีกนัยยะหนึ่งเราจะได้ไปฝึกวินัยนะคะ ซึ่งซึ่งยากนะที่คนทั่วไปจะทำได้ วินัยทหารเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ยากนะคะ จะต้องเคร่งครัดเครียดครัด แล้วอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ถ้าในทางธรรมแม่ ART มองว่าทุกอย่างในโลกเกิดขึ้นไม่มีอะไรบังเอิญ มันคือเรื่องกรรม นะคะ กรรมเราอาจจะมาทางนี้ มาเจริญรุ่งเรืองทางนี้ก็ได้ แต่เราคิดว่ามันจะ ต่ำลง มันจะแย่ลง มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น มันอาจจะเป็นความเจริญนะคะ ไม่ใช่ทางตกต่ำนะคะ เราอาจจะไปได้ดีในการเป็นทหาร อาจจะได้รับผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ ได้รับการบรรจุหรือทำงานเป็น เขาเรียกนายอะไร นายสิบ นายร้อยอะไรต่อไปตาม ตามเหตุปัจจัยที่เราสร้างมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่ ART เห็นหลายๆคนนะคะ ที่เขาไปเป็นทหารออกมาแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าเขามีวินัยในการที่พอออกมาใช้ชีวิตทางโลก มีระเบียบวินัย มีการบริหารจัดการ มีการวางแผนชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ มีการทำอะไรเป็นกฎเป็นเกณฑ์มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้รับมากกว่า มากกว่าเรื่องของความเหนื่อยยาก ความอดทนตรงนั้นนะคะ ในเมื่อมันเป็นไปแล้วนะคะ ไม่อยากให้จมกับเรื่องทุกข์พวกนี้ เผชิญเฉพาะหน้า เอ่อ สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าไม่ให้เราไปกังวลอนาคตนะคะ ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เอ่อ เตรียมความพร้อมร่างกาย เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าได้เจอนะคะ เราจะได้มีความอดทนนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆ อย่าไปคิดถึงอนาคต แล้วก็อดีตที่มันล่วงไปแล้วนะคะ ก็อย่าพยายามไป เอามันมาเป็นความทุกข์ เพราะเราแก้ไขอะไรไม่ อะไรมันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะสามารถมีชีวิตในแต่ละวันได้ด้วยคุณภาพนะคะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จภายใต้การมีธรรมะไปด้วยนะคะ อันนี้แม่ ART มองว่าน่าจะพอช่วยได้นะคะ โอเค